ร้องรัวๆร้องรัวๆรอแค่เซนเซนะ โอเค ร้องลงไปเซนเซนะครับเจ็ดพันเจ็ด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม The Hand of Midas นะ ไอ้มีซื้อด้วยครับสามมือเก้าพันสี่มือหมื่นแปดซื้อที่ห้ามือเลยนะครับสองหมื่นเจ็ดไปนะครับซื้อห้ามือเลยครับ ปังปังรวยๆซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นวันนี้จัดเต็มจัดหนักให้ทุกคนดูอิ่มหนำสำราญไปเลยวันนี้เฮ้ยจ่ายเก้าบาทวะจะให้กี่ spin นะคนดูถึงสามสิบไหมเขียนหนึ่งมารัวๆอย่างนี้อืกูได้ยี่สิบถึงไหมเนี่ยยี่สิบสิบแปดทีนะฮะวายแบบร็อกนะครับสองหมื่นเจ็ดนะครับไม้นี้ วายมาหนึ่งครับ จ่ายมาสี่สิบห้าบาทนะครับตอนแรก วายซ้อนกันอีกครับโอ้โหสวยชิบหาย วายมาสองฮะ ปิ้วปิ้ว ไม่ปิ้ววะ อาจจะเจ๊งครับไม้นี้ อือหือไปอยู่ฝั่งนั้นซะได้ครับวายมาสามฮะ คูณห้าไป อืมนายไปสองพันสองก็ได้ อีกแปดทีครับจ่ายไปที่สามพันแปดตอนนี้ จ่ายไปที่สี่พันห้านะฮะ วายเพิ่งลงมาสามตัวเองฮะ แบบนี้มันเจ๊งนะครับทุกคน เฮ้ย อืม อีกหนึ่งพันสี่ครับ เฮ้ยใบซ้อนอีกแล้วใบซ้อนข้างบนนะเมื่อกี้ เซนเซฮะจัดไปหกพันสี่ฮะ จะได้คืนไหมอีกสามที แถวบนผมจ่ายตลอดไม่ต้องห่วงครับสองพันสอง แถวบนผมจ่ายตลอดครับอย่าขาดทุนเยอะแล้วกัน โอเค ไม้นี้แหละขอสักหมื่น อืม ไฟมาน้อยเกินนะเจ๊งครับไม้นี้ครับขาดทุนเท่าไหร่ดูที่สองหมื่นเจ็ดได้มาสองหมื่นหนึ่งขาดทุนไปที่ห้าพันมันได้หมุนน้อยมากเอาอีกสักไม้ปะ อย่างน้อยอ่ะยี่สิบบวกนะครับถ้าซื้อห้ามืออันนี้ได้แค่สิบแปดนะแบบสาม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 มาได้ปะสามมาก่อนเลยครับสามมาสองสามมาอุ้ย อันนี้ยี่สิบบวกของจริงละไม่อยากจะโม้นะอืมยี่สิบเจ็ดกับสามสิบเลยนะไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละของจริง โอ้อะไรคนดู โอเค พูดเล่นนะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า มาหนึ่ง มาหนึ่ง มาหนึ่งอยู่ แอบแซบกันอยู่ข้างล่างนะครับ มาสองแล้วฮะ เอาข้างล่างแอบแซบกันนะครับ พันสาม สิบเจ็ดทีแล้วฮะ ไม้หนึ่งอีกแล้วฮะ อืม พันสี่ครับ เรื่อยๆครับ ยาวๆ ยาวๆครับพันเจ็ด วายกูไปไหนหมดครับนี่ เมกาไปสามพัน โอเควายมา ปิ้ว อืม พันแปดหนึ่งหมื่นแล้วนะเลยอีกอีกอีกสิบสามสปินนะ วายมาอีกหนึ่งฮะ แค่นั้นแหละฮะ เปิดมาที่คูณแปดละ ซุปเปอร์ไปครับสี่พันสี่ร้อยฮะ ร้องรัวๆ ซุปเปอร์ไปอีกสี่พันครับ ร้องรัวๆ ร้องรัวๆ รอแค่เซนเซนะ รอแค่เซนเซเท่านั้นแหละ สองหมื่นห้านะครับ อืม ขอตัวจ่ายแพงๆได้ไหม เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะ <laughs> ฮ่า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  นี่ครับเซนเซนะครับหกพันแปดครับ พอวายลงมานี่ครับ ไม่เอาอะไรละ พอวายเพิ่มได้ไหม ตรงกลางเนี่ย อือหือซุปเปอร์ครับสี่พันสี่หมื่นแล้วนะ โอเค ร้องลงไป เซนเซลนะครับเจ็ดพันเจ็ด พอวายมาเพิ่มได้ไหมถ้านั้นแหละโอ้โหห้าหมื่นละ โอ้โห อยากได้วายแล้วก็ ปังๆมาเลยทีเดียวอะ มาจากกระปิบกระปอยอย่างนี้ผมไม่ปลื้มเลยเท่าไหร่นะ โอ้โห พันสี่ โอ้โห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 ฮ่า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  กำไรเท่านั้นแหละโอ้โหดอกแรกได้มาสองหมื่นขาดทุนไปเท่าไหร่นะขาดทุนไปสี่พัน ขาดทุนไปห้าพันนะดอกนี้ได้มาหกหมื่นนะครับกำไรห้าหมื่นห้าเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซุปเปอร์บัสด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่อยากเล่นนะลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยทุกคนไปแล้วจ้ะ